โถ่เว้ย คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่าเบื่อที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอเลย
อ้อแล้วเคยมีใครก็บอกคุณหรือเปล่าว่าคุณเป็นผู้ชายที่งี่เง่าที่สุดในทวีปอเมริกานี่เหรอ แต่ก็เอาเหอะ ถึงไงนะฉันก็ยังขอบใจอาหารมื้อนี้ของคุณ ทั้งๆที่รสชาติไม่ได้เรื่อง
ว่าแต่คุณจะเอาไงต่อไป
เงิน ฉันต้องมีเงิน ฉันขอยืมเงินไปลงทะเบียนเรียนก่อนสิ
งั้นผมให้คุณยืมไปก่อน กี่เหรียญก็บอกมา
ขอบคุณค่ะ อย่างนี้สิเขาถึงได้เรียกว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า คนเราอ่ะมีอะไรมันก็ต้องช่วยเหลือกัน
น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า ผมไม่ได้ยินคำนี้มาตั้งนานแล้ว คุณเนี่ยทำให้ผมคิดถึงเมืองไทยขึ้นมาน่าดูเลย
ว่าแต่คุณทำงานอะไรอ่ะ
ผมก็รับจ็อบทั่วไปแหละไม่เลือกงานหรอก
คุณพอมีจ็อบอะไรฉันทำบ้างไหมล่ะ
โทษทีฮะมาช้าไปหน่อยรอนานไหมพี่
เออไม่นานหรอก นี่รุ่นน้องผมนายชัย
สวัสดีครับคุณพิมพ์สาย
เรียกพิมพ์เฉยๆก็ได้ค่ะว่าแต่คุณรู้จักชื่อฉันด้วย
เรื่องของคุณน่ะพี่จองเล่าผมฟังหมดแล้วเหรอฮะเชิญขึ้นรถครับ
เชิญครับไป
จะไปไหนกันคะเนี่ย
ก็ไปหางานทำไงคุณ นายชัยลอตโต้งวดนี้ถูกเปล่าล่ะ
ถูกจริงอีกตามเคยเลยพี่
อะไรคะลอตโต้
ก็ลอตเตอรี่ใบมุกอย่างหนึ่งของอเมริกาไง
เข้ามาเลยเจ๊เนี่ยใจดีจะตายโถเชื่อเหอะ มา
ยังยังยังไอ้พวกเวรนี่พูดก็ไม่รู้เรื่องหรือยังไงกันฮะ พวกแกออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้นะ I call police อยู่นะเอ๊ะจะมาประเดิมกินฟรีแต่เช้าเชียวนะมึง
จริงอะ
โทชาอะไรกัน
才是不去叫警察，他妈的！
เอาไป
มีเรื่องอะไรเจ๊
เออมากันก็ดีแล้วไอ้พวกเนี่ยมันจะให้กินฟรีแล้วก็จดบัญชีไว้
จะลงหามึงซิ
เฮ้ยอย่าอย่าใช่อย่า
那爷你不知道我们是谁？你说哪根葱啊？
ทนไม่ไหวแล้วพี่จอนยอมไม่ได้แล้วถีบได้จริงไอ้
เดี๋ยว นี่คุ้มนะ
เนี่ยยาคนนี้ปล่อยผมมึงไปต่อยกูมามึงไอ้ตี
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นไม่คุ้มนะมึงพวกมันมีมากกว่าเดี๋ยวกูจัดการเอง我是警察，如果你们不先是的货，把钱留下，给后空就是，看到没有？
算你有种，搞正。
ถูกถูก เอ๊ะ เก่าเจ๊งเก่าเจ๊ง เถอะ นี่นายพูดกับมันยังไงพวกมันถึงเชื่อ
ผมบอกพวกมันว่าผมอ่ะเป็นตำรวจสากล
ฮะ
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็วางเงินแล้วออกไปซะดีๆ
เออ เก่งเนี่ย
ได้ได้
แล้วพวกมันเชื่อหรือเปล่า
ก็มันไม่เชื่อนะสิเจ๊มันถึงด่าผมไม่เก๋าเจ๊งไง
อืม
<laughs> อ๋อเจ๊เกือบลืมนะผมพาเด็กใหม่มาฝากคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
หางานให้ทำเนี่ย ผมไม่หักค่าในหน้านะครับ
อย่างงกสิคะ
ยังไงคุณก็ยังติดหนี้ผมอยู่ร้อยเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนอย่าลืมล่ะ อ๋อเจ็ดสิบห้าเซนผมไม่เอาก็ได้เป็นค่าทิปไป
ขอบใจมากค่ะ แม่คะ คงหายโกรธพิมพ์แล้วนะคะ ที่พิมพ์ดึงดันจะมาอเมริกาให้ได้ แม้ว่าพ่อกับแม่จะไม่เห็นด้วยเลยก็ตาม ตอนนี้พิมพ์เริ่มเรียนแล้ว ความที่ภาษาอังกฤษแย่มากๆจึงต้องเทคคอร์สภาษาสักระยะหนึ่งก่อนลงเรียนจริง พอมีเวลาว่างบ้าง เพื่อนเลยฝากทำงานที่ร้านอาหารไทย เจ้าของร้านชื่อคุณประอูน เป็นผู้หญิงไทยตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่เป็นนักสู้อย่างน่านับถือ อพาร์ตเมนต์ที่พิมพ์พักอยู่ ก็ค่อนข้างสบายพอสมควร เพื่อนร่วมแฟลตก็น่ารักกันดีทุกคน ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยค่ะ ทุกคนร่วมมือกันระมัดระวังเป็นอย่างดี ค่าที่พักที่เนี่ย จะว่าไปแล้วก็ไม่แพงเลย เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆก็มีพร้อมมากกว่าเราเยอะ และก็ไม่มีปัญหาในการใช้งานด้วย สรุปแล้ว พิมพ์มาอยู่ที่นี่ มีความสุขสบายพอสมควร พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อ้อ พิมพ์แชร์ห้องกับค่าใช้จ่ายรวมกับเพื่อนคนหนึ่งเป็นคนไทยด้วยกัน เราเข้ากันได้ดีอ่ะ คงจบจดหมายแค่นี้ก่อน ถ้าแม่จะเขียนจดหมายถึงพิมพ์ ก็เขียนมาที่อยู่ที่นี่ได้เลย ฝากความคิดถึงถึงหนูแดงด้วย รัก พิมพ์เองค่ะ
ยูฮู Hi darling
แพทกลับตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะหืม
อืมมาถึงเมื่อเช้านี่เองค่ะคิดถึงคิดถึงจอนนี่จังเลยนะคะ
ผมก็คิดถึงคุณมากรู้ไหม
อ๋ออืม แล้วเราจะยืนกอดกันอยู่ตรงนี้เหรอคะ
เออแพท
เอ๊ะ
เดี๋ยวจ้ะรอผมข้างนอกแป๊บเดียวนะจ๊ะ
อืม อ๋อ
นะ
มีอะไรให้แพทเซอร์ไพรส์เหรอคะเฮ้ยน่าสนจังเลยนะคะ
อืม แป๊บเดียวนะจ๊ะ
ค่ะ
ตายหาละกู โทษทีนะคุณพิมพ์
ฮะ ซ่อนอะไรไว้เอ่ยบอกแพทมันนะ
จ้ะเออไม่มีอะไรนะ
อืมจอนนี่ชอบโกหกแพทเรื่อยเชียร์ อืม อะไรอ่ะ ห้องนี้ดูแปลกๆไปนะคะ
เออคือผมจัดห้องใหม่น่ะ
เอ๊ะ
เออ เป็นไงไปเที่ยวแคนาดาสนุกไหม
<laughs> ก็ดีค่ะไปเล่นสกีด้วยล่ะอืมแต่เสียอย่างหนึ่ง
อะไรจ๊ะ
<laughs> ไม่มีจอนนี่ไปด้วยแพทก็เลยเหงาเหงา
เดี๋ยวจ๊ะ
อืมไปอยู่ตั้งเกือบเดือนแน่เลยไม่ทำการบ้านกับจอนนี่เลย <laughs> วันนี้ก็เลยจะมาเคลียร์บัญชี
เอางั้นเหรอจ๊ะ
<laughs>
เออเข้าไปห้องนอนไม่ดีกว่าเหรอครับ
โอ้ no แพทจะรื้อฟื้นความหลังเมื่อครั้งแรกของเราที่โซฟานี้จำได้ไหมคะ <laughs> เงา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 
ว้าย
เอ๊ะ ทำไมประตูห้องเปิดน่ะ เดี๋ยวนะคะจอนนี่
ช่วยด้วยดิ
เอ๊ะ
เออแพท
คะ
ผมมีอะไรจะให้แพทเซอร์ไพรส์นะลองหลับตาสิแล้วนับหนึ่งถึงสิบนะ
เอ๊ะ
อืม
มีอะไรสุดๆเลยเชียวจอนนี่เนี่ย อ่ะหลับตาก็ได้
อืม
นับหนึ่งถึงสิบ
อืม
อ้าว หนึ่งอ้าวสองอ้าวสามอ้าวสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ ไหนล่ะคะที่จะให้แพทเซอร์ไพรส์อ่ะไม่เห็นมีเลย
ก็แพทเล่นขี้โกงนี่จ้า
อืมจอนนี่ชอบแกล้งแพทเลยเชียว นี่เนี่ยที่ถึงที่แพทบ้างล่ะ
ฮัลโหล
ใครคะ
รอเดี๋ยวนะครับ ของแพทจ้ะ
ฮัลโหล ว่าอีนางหอยนี่บอกกี่ครั้งแล้วอย่าโทรมากวน ฮะอะไรนะบอยไมเคิลเหรอ โอ๊ยยุ่งจังเลย <laughs> จอนนี่คะเสื้อโค้ทของแพทอยู่ไหนแล้วล่ะคะหาเบอร์ไมเคิลให้นางหอยแครงมันหน่อยอ่ะ
อืม
<laughs> เออนะคอยเดี๋ยวสิยะ รู้แล้วรู้แล้วชอบยุ่งเลยเชียว
อยู่นี่จ้ะ
<laughs> ค่ะ เออเดี๋ยว กำลังเปิดอยู่ เออ เออเจอละ จดนะยะแล้วก็เลิกวุ่นวายกับฉันสักทีนะอืม เบอร์นะ แปดสองหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดสอง อืมไม่ต้องพูดมากนะไว้วันหลังค่อยคุยกันก็แล้วกันจอนนี่คะที่นี่ทำเลไม่เหมาะแล้วล่ะค่ะ มาสิคะ Darling come on Come on กรุกรี
อะไรอีกจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ โอ๊ย จอนนี่จอนนี่ stop เดี๋ยวค่ะแพทปวดท้องฉี่ค่ะไม่ไหวแล้วค่ะโอ๊ยขอห้องน้ำเดี๋ยวนะคะ
โถแพทจ้า อย่าเพิ่งลุกไปสิ ขาช่วงหมดเลยอ่ะ
แต่แพท น่าใจเย็นๆสิคะรอแป๊บเดียวนะคะนะ
คือห้องน้ำผมไม่ค่อยสะอาดอ่ะ หนูมันก็ชุม แล้วแพทก็เกลียดหนูไม่ใช่เหรอจ๊ะ หืม
ค่ะแต่
คุณรู้ไม่ใช่หรือว่าผมชอบอะไรที่มันต่อเนื่องอ่ะ
ค่ะแพทเข้าใจ
ทำอย่างเงี้ยเสียอารมณ์หมดรู้มาก
เหรอคะโถน่าสงสาร ไม่ได้ปวดมากไม่ได้เข้าห้องน้ำแล้วแน่ๆเลย
เดี๋ยวแพท
โอ๊ย โอ๊ย ไหนล่ะคะจอนนี่หนูไม่เห็นมีเลยห้องน้ำก็สะอาดดีนี่คะ
เฮ้ย
มีอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรจ้ะ
จอนนี่คะข้างนอกเสียงเอะอะอะไรกันก็ไม่รู้ล่ะ โอ้เฮ้ จอนนี่คะตลกจังเลยค่ะพวกไอ้มืดข้างล่างกิ๊บกราฟอะไรกับแพทก็ไม่รู้ล่ะดูสิชี้ขึ้นมากันใหญ่เลยโอ้เฮ้ อะไรของเอ็งไว้มืด จอนนี่คะหนูชมจริงๆด้วยค่ะดูสิแพทโดนกัดเขาแล้วล่ะ
อ่ะกาแฟ
ทำไมคุณไม่บอกฉันก่อนนะว่าจะมีแม่คนนี้มา work ด้วยถึงในห้องเนี่ย
work เหรอหมายความว่ายังไงผมไม่เข้าใจอ่ะ
ก็ไอ้ที่คุณทำเออ